กจกรรมน้พี่นนอโบตองแปกเด้อโตียใส่เสือซานวันจันกับวันสุกมามันนะี้นใส่วันานมันนี่รวมซานมแล้ก็มีกิจกรรมลิ่นเกมน้พี่นนอลินเกมเอาอัที่หนึ่งห้ได้เด้อิเป,ปาแปงบอกขีเอ <c oughs> ันที่หนึ่งหลก็ได้เงินนพี่น้อแบบแบบค <c oughs> ลที่หนึ่งที่ซองเนี่ยเป็นเงินเนาะลิ่นเกมเอมันรางวัลเป็นเงินลลยอยันไล่ล้ายางล้าพี่ห้อขี้อเผาเห็นตัวนี้วะไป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 ไหาเบิร์นน้พี่หนอเดี๋ยวสิทายบรรยากาศให้เบิร โ้แดดซี้กองอะเหม่ไหมนนนเนาะโอ้ยหัยวหน้าง,ง่า่ทดนอาจารย์หายแต่พี่นอ้องพี่นอ้นองตอนนี้กะรวมซาหนมเรียบร้อยแล้ว,นนนนนวนเวนะตอนนี้เข้ามามาเปลี่ยนเครื่อง แปลงล่างเป็นเป็นสุดกีฬาบอ่ะไ้แล้วสีตรงเนาะมีร้ายมีซ้ำกิจกรรมเนาะขนาดดิเจ็บขีดหน้าล่างหนาเปล่าแป้งแล้วก็กินแป๊บสี่นะไงแป๊บสี่อะไรยังวะอีกเกมหนึ่งมาตุ๊กหน่ะมาตุ๊กหน่ะนี่งค่ะเบิ่งพี่น้องมีอาจารย์น้ำแหละอาจารย์แหละก็นักเรียนน้ำเนี่ยมาเบิ่งกันเลยจ้า คูเดิาคนขึ้นลูกไปทาคนไคนะรบคือขึ่นยังง่ายคนด่ล่างหนาพ่เป๊ะเที่ยวไได้ไปาอีกเลยลางเด้พี่น้องโอ้ยมันบลูหดเลยแนสี่เลทเทารางวัลที่อเลยี่เราหนักีเรั ran ờ về một này này đã mai chưa đã đi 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 อาจารย์จะจี๊ดยังยูทูบอกอาจารย์จะมาขนมอาจารย์จะวาาขนม <mí toys> đó đi. Lục hại ơi. Bắt đến hình không phải chứ. Ê mày ê. Cái ขี้มาคือจำของขี้นะถ้าไหนที่ไม่เคยต้องโดอาจารย์ปี้ยดีที่สบอกดีสองดีขน้อยนะสะพื้นุได้ยมวาาาจไปเปลี่ยนคิวเลยคิวจ้าโได้ไม่ถอยขาน้อยเนี่ยเออไม่ตัวเองเอ้ยเอ้ยเอ้ย ได้เงินตามันนี่มือกอนเราจะมาโดยเฉพาะอยากเ่สิบเกมต่อไปเกมมัดกินเน่มันก็ปุง้ยแกเหี้ยก็จะมีใจขาดกูตั้งใจอ่ะเบิ้งเด่นไปหน่อย พี่น้องก็ไได้บตีได้ที่สองผจะไจัดทันได้ครูคว่าขี้แขงนะมันบบได้ไปหาออกจนม่ได้ไู่ชิดอยู่จานุด่ได้ที่หนึ่งที่สองแต่อาเียส้อยได้ครูกะปอดเป็นไงะอตใจมตาเทาโอมมากได้เนาะ ขาเท่าโอมมากน้ยเด้ที่หนึ่งเ้าจับตายเท่าโอมนะเข้าอยยางก็ได้กั่อนเยเกมต่อไปว่ากดเสียกดร้า์สมถึงกันยหายใจไปมั่วเลยอาจารย์เท่ด้วยสภาดีไนเลยมากิาเนเกมต่อไปเกมต่อไปอ่ะจะเกมยังะเบาไปขกานบอก ขาวขาว้าวขาวแถวนีเห็้ารสแหงเลียวคูหอยนำไ้ยไ้เมันห่าเตะมันกินข้าเขากรเจียวนกรายแห่งอ้มมาอกลอะ เวีนอยู่เวียนอยู่เวีนอยู่มากระเดียกตันตัวดเลยก่้าเก่าเสียปิดก่อนพี่ด้หุ่นปิดก่อนเว้านี่ปิดกันกระชูกระเทยขด้นกันมาเปือกันเลองอ้าวเพสิเบิ้ลก่อนเออกระเบื้องนติดตามแดดนะเหระแดดเลยอ

อาจารย์ม่เห็นยลไปเ็นอไเนที่เนะกิน <g> ก <phones> ินนกวสีลงแนท่อแงกินหน้าบตุหนึ่งตอนาตอกินนุ่มอีะนเรากพูว่าตัดตัว่มดา่มากอาจารย์ ไปทางไหนนะมุ่งแม่ในตอนนี้ให้เสจนออกก็เลย วาอ้สคนคาตีต่อไปเขาจะเกินเกมยไครับอาจารย์เกมให้ต่อไปซื้อน่ะว้าอาจารย์เกมดนะตุ๊กตกอจารกหน้าตีแบักบมักกระต่อประมาณนี้แหละนึงแต่งนึงนึ่งึงึอนว้าหัวขาว่วยเสียว้หัวต่อไปขาเมิองขาเบิงพีน้อง าเบิ้กองเสียอ้าวห้างนี่กระเด็กดิ้งนอเขาเฮ <c oughs> ้เร็ว้อยซุะคอจะเห็นได้แดงหันนะต่อกตออย่างซุปตะคอแห่งนี้แต่ที่หนึ่งเ <c oughs> ด้โอ,มอ้มามาเสดาเด้โอเมยถ่าย้ครงถ่าโอเมเน่ะถ่าเบิ้มเมนโบเมน ไปนะได้กินไว้ร์อกรมูพา,าพาเรื่งประจานเดอผสัดได้ยังไงได้สาตด้ 10, ได้ขันหาซิม0ันอะได้เอวันอ่อนไมด้ตังคิบเ <c oughs> บิเอวเบิร์เอวอ้ยยองเป็นแต่นอกคนหาอาอฮ้ยบุกเห็น

กองเสียโอ้ไมมันเหลือมันเหลือมันเหลือ้หูอาจารย์เท่าไรที่หอาจารย์เท่าไรที่นึงอาจารย์เท่าไรที่ห ตแตนะ่แหนที่เนี้ยจูรยจแล่ที่เนี้อ้าวจะถ่ายอลยเอาให,าใหม่คูอาจกี่โกงกี่ไม่กี่โกงจับเออจารย์าจารย์ <c oughs> กว่ที่ไหลด้วยนะว้าวน้องตอนนี้คิมกลับ ตอนหมาะมึงกับบริทัยเนาะเพาะปกติกตอะได้ที่หนึ่งขี้มาแล้วว่าแบบครูเด๋ย์เขาหนากินบอดายเนาะแบบกินกระหักออกสุดท้ายกันบอดายติดลบโอ้ยวา่าจะเอาเงินหาสิบพันเด้อมีเล่าแต่แบบบริทายเบิรงเนาะมันคำก่อนพ่ามาตะคิบพี่น้องเบิรงนมวนแบบพี่น้องขาไม่มวนมมวกับคอมเมนต์บอกนี่เดอ้อเป็นตัวหัวแห่งอันนี้แบบเต็มเมือดหัวนะ่ะส่วนเราคินก,กับผ่าวัสมีเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปไม่เด้อพี่น้องพอกันไม่คลิปหนาเด้อ